สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Tomb Raider ไม่ใช่ อื้อหือ ดังไปปะผมไม่ดังเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่าเป็นไงแบบ เลื่อนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เก็บของให้แบบ เยอะที่สุด ไม่น่ายาก อ่า สามดาว Open อ่ะได้ อืม เป็นไง สองร้อยห้าสิบ ค่อนข้างเยอะเนาะ อืม เผลอเลยด้วย โทษที เอาละ เป็นเล่นง่ายๆเราฆ่าเวลาได้ดีมาก อือหือ ดังไปปะ เอ๊ะ ก็ไม่ดังเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ โอ้ มีจำกัดเวลาโล่ด้วยนะฮะ อืม อ่า ปึ๊บ อ่า ก็คือเราต้องหาทางเลื่อน แล้วให้เก็บของให้ ให้หมด อ่า ผ่านชิวๆ มีโล่มาให้ด้วย แสดงว่า มันต้องมี damage ถึงตายแน่นอน อือหือ โอ้ ได้ของด้วย โอ้ย มีโฆษณาข้างล่างด้วยแฮะ Open Chest ไป มีกล่องให้เปิดก็เปิด ได้อะไรเอ่ยครับ <laughs> ยี่สิบห้า โดนดีเกิน ไม่ดูครับ อืม ดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ หน้ากาก นี่ไง เรามีสกินไหนสวยมั้งเอ่ย Subscribe หรอ อันนี้ดีมากเลยนะ แค่กด Subscribe เนี่ย เออ เนาะ ใช่ไหม Subscribe ไม่เอาดีกว่า อืม ไม่มีแบบต้องใช้ของซื้อเลย อืม เอาเงินไปอัปเกรดอะไรดี ไม่ต้องอัพอะ อ่านไม่ออก เล่นดีกว่า เสียเวลา โอ้โห ถูกจื้อเป็นหนึ่งที ปึ๊บ นี่ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อ่า เก็บเหรียญตัวนั้นยังไงดี นึกไม่ออกอ่ะ นี่ไง อ่า เราก็แค่ขึ้น คืออะไร คืออะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเมื่อกี้ผมจะดูผิดนะ มันน่าจะเป็น อ๋อ มันเป็นนี่ เออ เห็นไหมมันเป็นหนามด้านซ้ายมือเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าเข้าไปโดน เออ ไม่ได้ไม่ได้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ปึ๊บ นี่ นี่ อ่า โอ้ ไปก่อนไป เผื่อได้ของดี โอ้ สองร้อยครับ เกือบ เกือบยี่สิบห้าบาทแล้วไง Next stage โอ้ ตอนนี้เราแบบเงินเยอะมากเลย เราเอาเงินมาซื้อของหน่อยไหม อันนี้แมป อันนี้อาร์เคดเล่นยาวๆเนาะ ไหนเอาเงินไปทำอะไรได้มั่ง อันนี้เอาเงินมา เงินนี่น่าจะแบบอัปเกรดของเดียวเนาะ อันนี้มันทิป ก็คืออะไร มีแม่เหล็กด้วย ว้าว นี่ไง อันนี้เพิ่มอันนี้ไปแล้วกัน อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ลุยเลยสิครับ พวกเรา อือหือ อ่า เปลี่ยนโอกาสดอทเป็นคอน ดีเลยนะ อุ้ย มีน้ำท่วมมาด้วย อ๋อ เริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วไง คือเราต้องรีบมากขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ โห ปวดนิ้วเลยอ่ะ ถือน้ำไล่ไล่สัตว์มาแล้ว เฮ้ย คืออะไร ตกใจเลย ปึ๊บ พูด ว่านี้จัด เอาแล้ว อ๋อ นี่ไง สามห้าบาทลดโฆษณา ถ้าไม่ซื้อก็คือแบบ อื้อหือ โฆษณาแบบพึบพับพึบพับ โอ้ ปึ๊บ อืม พอขยับแล้วมันจะมีน้ำออกมาละ เกือบ จะโดนน่ะไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห อ๋อ เข้าใจแล้ว การทำงานของมันเหมือนคือเราไปโดนมันทีนึงใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นมันจะทำงาน ผมว่าใช่แน่ มันต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ เฮ้ย ผมมีตังค์สี่ร้อยแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เปิด เอาละ ทีนี้เรามีเงินสี่ร้อยแล้วใช่ปะ เราก็มาอัปเกรดนี่ต่อไป จะได้มีเงินไหลมาเทมาเยอะๆ โอเค รอบนี้แมปเปลี่ยนสี ปึ๊บ อุ้ย เหมือนพอเราจิ้มปุ๊บอะ เราต้องรีบหนีเลย อ๋อ เรามี energy ด้วยนะ ถ้าตายครบก็ จบข่าวสินะ ไม่ยอมหรอก ผมคิดว่ามันผ่านได้ แต่มือเราต้องไวพอ นี่ไงเห็นปะ บอกแล้ว บอกแล้ว แล้วมือผมไวเกินไง ปึ๊บ อืม โอ้โห โอ้ โอ้ มือผมไวเกิน คือแบบ <laughs> น่ากลัวมากเลย แล้วถ้าสมมติแบบ มีน้ำไล่ตูดมาด้วยนะ จะ อื้อหือ บอกเลยว่าตึงกว่านี้เยอะ โอเค มาแล้ว ถือว่า จุ๊ย ลืม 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 ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ ลืมไหมว่าแบบพอเราโดนปุ๊บ เราต้องรีบ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะลีลาบ่ได้ เพราะเขาจ้องจะเล่นเราอยู่ เฮ้ย พลาดอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่โอกาสสุดท้ายแล้ว แต่ผมมั่นใจว่าผมต้องผ่านด่านนี้ไปได้ ผมจะตั้งใจแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลัง เล่นต่อได้ไหมอ่ะ พลังงานหมดเกลี้ยง <laughs> ไม่น่าเลย ตายด่านนี้ด่านเดียวเป็นพรวน โอเค จบซะละ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ Energy หมด เล่นต่อไม่ได้แล้ว สมบัติที่เราคอจะต้องการคนจบมาเพียงเท่านี้ อ่า ขายของด้วยหนึ่งที เหมือนเป็นเกมเต็มเหรอ คืออะไร แบบพรีเมียม แบบพรีเมียมไง อันนี้แบบกระจอกเกิน อะไรอย่างงี้ แบบพรีเมียมมันแบบเกมมันจะแบบ โอ้โห โคตรสวยงาม โอเค เจอใหม่แล้วกัน บ๊ายบายครับ